สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง KUM รถบรรทุกมือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจนนะคะมาพบกับเจนก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีรถใหม่ ๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมาแนะนำรถคันนี้เลยเป็น 10 ล้อกระบะคอกไม่ดั้มนะคะ เป็นของ Hino นะคะ Mega FM 1J นะคะ260 แรงค่ะ เป็นปี 49 นั่นเองค่ะ คันนี้ราคาเบาๆค่ะ ราคาเบาๆ ขายตามสภาพนะคะ ซึ่งจะบอกว่าใครได้ไปวิ่งงานถือว่าคุ้มอย่างแน่นอนค่ะสำหรับยางคันนี้นะคะ พอใช้ได้ค่ะ ยังวิ่งงานได้อยู่อย่างแน่นอนนะคะ คัสซีนะคะเป็นคัสซีเดิม ไม่ผุไม่บวมอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนของตัวกระบะนะคะ กระบะคันนี้นะคะจะ กว้าง2เมตร34ค่ะ ยาว6เมตร20นะคะ ส่วนความสูงนะคะจะอยู่ที่2เมตร40คันนี้ จะบอกว่าเหมาะกับ งานวิ่งร่องนะคะ ทุกคนงานวิ่งร่อง ใครที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าใครที่ วิ่งงานประเภทนี้อยู่แล้วนะคะ และสนใจก็สามารถเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ทุกคน จะบอกว่าคันนี้นะคะ เรามีระบบลากลูกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะถูกใจหรือเปล่า คันนี้ ราคาเบาๆอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมภายในหัวเก๋งนะคะ ไปกันเลยค่ะปะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เจนก็พาทุกคนเข้ามาดูในภายในหัวเก๋งแล้วนะคะสำหรับไมล์ของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 690,000 ค่ะ ปี 49 นะคะ สภาพด้านในนะคะก็พอใช้ได้นะคะ ก็ตามสภาพเลยปี 49 นะคะ ย้ำนะคะทุกคนคันนี้จะเป็น 10 ล้อนะคะ เป็น 10 ล้อกระบะคอกไม่ดั้มนะคะ Hino mega นะคะ FM1J 260 แรงนะคะ ปี 49 นะคะ และราคาสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และโปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะกำเงิน 100,000 บาทมา ก็สามารถเอารถคันนี้ไปได้แล้วค่ะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจหรืออยากเข้ามาชมกันก่อนก็ได้นะ ทางมาเต็นท์ของเรานะคะ ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีทางไปบางแสนนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะที่ 0813739793 ค่ะ และก่อนจบคลิปนะคะ เจนฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจนนะ และสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Yeah, we used to be a team, running the streets, yeah, we was living out our dream. Oh, you used to be my brother, I was your provider. Now we separated in two. Oh, baby, you left, sail away alone, yeah, alone. And now you got me trapped on this island and nowhere to get.